ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะ มื้อนี้อยู่หนองแวง ขอนแก่น บ่แวงน้อย ขอนแก่น
มาไหว้ซุมื้อแหมไหว้พระ
ข้อยละหลงแต่หนองแวง
พ้อจั่งสิจับ
อืม สาธ
รอปานใดก็บ่หล่อส่ำคนมาไหว้พระเดะ
ุ อืม
ผู้ใดมาไหว้พระแล้ว
รอเลย ราศีจับเลย
ราศีจับ
อ้อจับเลยบ่เป็นตาได้ก็ได้บ่เป็นตาเอาติ๊บมาให้ก็เอามาให้
เบิ่งแต่ซุมสวยสวยมันบ่มาไหว้จั่งเทื่อมันสิตึกงึบ
<laughs>
ซุมมาไหว้พระอ้อจับแล้วมันสิเด่นสง่าผ่าเผย
แต่เฮ็ดตึก
สาธุ
คอลเลกชันนี่เจ้ามันมีจักสีนี่
สิบสองตัวเขาซื้อมาให้ยังวะ มีแต่เซตเดียวเลย
ก็มักสีม่วงไหม
สีม่วงทั้งสามตัวเลยล่ะ
ใส่หลายสุดแล้วฉันเลย
สีม่วงสามตัว สวยจังเลยค่ะนางเอกลิเก เขาสั่งมาให้
มันสิแกะออก เฮ็ดยากยากผมแก่เมิน
เออใช่สิก็สำบายสบายดีสบายสบาย ไปแล้วไหว้พระเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเด้อ มาเมืองหมอลำใจเกินร้อย ชมฟรีสอดแจ้งเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะ เป็นอีเว้าพื้นคนมีชีวิต ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเตรียมตัวทำการแสดงทุกแผนกนะคะ